สวัสดีครับน้าเอกครับ เจ้าของเพจอุปกรณ์ตกปลามือสองญี่ปุ่น by น้าเอกนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่วงรีวิวอุปกรณ์ตกปลานะครับ วันนี้ก็มาเป็นเจ้าตัวนี้ครับ Tailwalk Elan นะครับ เป็นรอกสำหรับงาน Jigging นะนะครับ ก็ตัวนี้เป็นของใหม่เลยนะครับ คือที่เพจเนี่ยมันก็จะมีทั้งของใหม่ทั้งมือสองนะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทของใหม่เนี่ยเราบอกเลยว่าจะเป็นของใหม่แบบราคาว้าวๆแบบตัวนี้เลยนะครับ Tailwalk Elan นะครับ ก็เอาแบบชื่อเต็มๆมันเลยนะ เจ้านี้จะเป็นเจ้า Tailwalk Elan นะครับ Wide Power ทู นะครับ เจ็ดหนึ่ง บี อาร์ นะครับ เป็นรอก Jigging นะครับ ตัวก็นี่ครับ ตัวประมาณฝ่ามือนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกใหญ่นะครับ เป็นรอกขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับงาน Jigging นะครับ ตัวนี้ถ้าใครนะครับเป็นสาย Jigging จะพอรู้จักนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นหูเขาแล้ว รูปทรงนะครับ สวยงามนะครับ สีสันนะครับ ตัวนี้สีสันเงางามนะครับ Tailwalk ก็เป็นแบรนด์อุปกรณ์ตกปลาชื่อดังนะครับ มาคราวนี้เรามาดูกันบ้างว่าเจ้า Tailwalk Elan ตัวนี้ครับ มันน่าใช้ยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะ แล้วก็บอกในต้นคลิปนี้เลยว่าเป็นราคาพิเศษราคาเบาๆมาก คือสำหรับเจ้า Tailwalk Elan ตัวนี้นะครับ ถ้าสเปคโดยรวมนะครับ ตัวรอกเนี่ย ตัวนี้เป็นหมุนขวานะครับ ของใหม่เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ สี่บวกหนึ่ง คำว่า สี่บวกหนึ่ง เนี่ย คือมันจะเป็นลูกปืนหลักนะครับ สี่ตัว แล้วก็จะมีลูกปืนการตีกลับนะครับ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งลูกนะครับ ก็คือพวกลูกปืนหล่อลื่นบวกลูกปืนการตีกลับนะครับ ถ้านับรวมทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นห้านะครับ แต่เราจะเรียกกันว่า สี่บวกหนึ่ง นะครับ คราวนี้รอบนะครับ ตัวนี้ เจ็ดจุดสอง นะครับ กำลังเบรก นี่นี่ที่อยู่ในนี้นะ กำลังเบรก สิบสอง โลนะครับ กำลังเบรก สิบสอง โลนะครับ แล้วก็ Star Dash นะครับ มีแบบมีติ๊กเสียงข้างในด้วยนะนี่ฮะเวลาเราปรับเนี่ยครับ ติ๊ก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 นี่ฮะครับ Star Dash นะครับ หนาแข็งนะครับ หนาแข็งแรงนะครับ ออกแบบนะครับ งุ้มเข้าไปนะครับ จับปรับง่ายนะครับ ปรับง่ายอะไรง่ายนะครับ ตัวนี้เบรกหนักนะ สิบสอง กิโลรอบเจ็ดนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวรอกเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า กรัม ก็ถือว่าไม่ได้หนักมาก แล้วก็ไม่ได้เบามากนะครับ ก็กลางๆนะครับ จุสายนะครับ พี อี สาม นะครับ สองร้อย เมตรนะครับ โดยประมาณ พี อี สอง เนี่ยน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยสาม เอ่อ สองร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ถือว่าเล่นได้ทั้งอ่าวไทยและน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับ มีอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับ มีหนึ่งลูกเล่น มีกิ๊กเสียงแน่นะครับ มีกิ๊กเสียงด้วยนะครับ โอ้ ถือว่าอเนกประสงค์เลยนะครับ มีกิ๊กเสียงเปิดปิดเนี่ยครับ เหมือนพวกรอกเพนรอกอะไรได้เลยนะครับ เหมือนพวกตระกูลอาบงอาบูนี่ฮะ เปิดปิดกิ๊กเสียงได้ ก็คือพูดง่ายว่าเราสามารถเอาไปประกบกับพวกคันหน้าดินนะครับ แล้วก็เปิดเสียงนะครับ ปักเบรกนะครับ แล้วก็รอนะครับ ให้ปลามันลากไปได้นะครับ คือแต่ถ้าเราใช้งาน Jigging ก็ปิดเสียงปกตินะครับ ตั้งเบรกแล้วก็จิกปกติทั่วไปนะครับ อ่ะ ตัวนี้ถือว่าอเนกประสงค์นะครับ รอบเจ็ดด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ Made in Korea นี่นี่นี่ฮะ Made in Korea นะครับ ทนทานมาก อ่ะ นี่ฮะ Made in Korea นะครับ Tailwalk นะครับ Tailwalk ก็เป็นแบรนด์ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ ความน่าใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับเอ่อตัวรอกนะครับตัวรอก frame นะครับ frame เป็นเจ้ากาไฟนะครับแล้วก็ตัวชุดเอ่อเฟืองนะครับใน pinion นะครับหรือเฟืองตัวหลักเนี่ยเป็นเจ้าทองเหลืองขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับชุดเบรกนะครับให้กำลังเบรกได้ถึงสิบสองกิโลเรียกว่าเอาตรงๆคือสิบสองกิโลเนี่ย หยุดปลาได้หมดเลยนะตั้งแต่โฉมงามช่อนทะเลยันกระมงนะครับเบรกสิบสองกิโลเป็นผ้าเบรกแบบแห้งนะครับเป็นคาร์บอนแบบแห้งก็ทนทานนะครับสำหรับเจ้า Tailwalk รุ่นนี้นะครับคือเจ้า Tailwalk เนี่ยคือถ้าบอกว่า ตัวเนี้ยเอาไปเล่นงานประเภทไหนอย่างที่ผมบอกครับงาน jigging ครับรอบเจ็ดนะครับปั่นเหยื่อนี่ action มาแบบกระเด็นกระดอเลยนะครับคือเรียกว่ามาสุด act อะครับคือรอบ ลอกรอบนะครับถ้ารอบสูงนะครับและรอบมีกำลังนะครับมันจะช่วยทำให้เหยื่อดิ้นดีอย่างตัวนี้ครับเหมาะมากกับงาน jigging speed jig slow jig เล่นได้หมดนะครับตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยนะครับทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยนะครับของใหม่ นะครับไร้ตำหนิไร้ริ้วรอยนะครับเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะตัวนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับสำหรับเจ้า Tailwalk Elan นะครับตัวนี้อ่ะ คราวนี้ในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับรอกเป็นของใหม่นะครับ accessory ก็ต้องครบนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับมีถุงนะครับนะครับถุงนะครับแล้วก็ accessory มีไดอะแกรมนะครับให้สองแผ่นมีน้ำมันมาด้วยนะครับมีน้ำมันมาด้วยนะครับมีน้ำมันมาด้วยเอา นะครับหัวจุกน้ำมันหลุดอ่ะไม่เป็นไรนะครับก็ เดี๋ยวปิดให้นะครับอ่ะนี่นะครับเก็บใส่ไปนะครับก็ในกล่องก็มีประแจไม่ใช่ประแจนะครับไดอะแกรมนะครับน้ำมันนะครับแล้วก็ถุงใส่รอกมาให้ครบนะครับสำหรับเจ้า Tailwalk นะครับตัวนี้ก็เป็นพลาสติกไม่ใช่เป็นโฟมเนาะสำหรับเอาไว้รองรอกก็ไม่มีอะไรนะครับอ่ะ Tailwalk นะครับกล่องครบอะไรครบนะครับเป็นรอกของใหม่นะราคาพิเศษมากตัวนี้โดยปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับสำหรับวันนี้นะราคาพิเศษนะครับโดนๆไปเลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับค่าส่งหกสิบ บาทนะครับส่งทั่วไทยนะครับยันหน้าบ้านนะครับตัวนี้ Tailwalk Elan ใครหารอกงาน jigging นะช่วงนี้จะเปิดฤดูแล้วนะครับก็อ่าวไทยอันดามันนะครับ speed jig slow jig ตัวนี้เลยนะครับอเนกประสงค์นะครับเล่นหน้าดินก็ได้อ่าตัวนี้นะครับคือเรียกง่ายๆว่ารอกตัวเดียวประกบคันได้สองคันนะครับรอบเจ็ดเบรกสิบสองโลการันตีนะครับตัวอะไรในอ่าวไทยก็เอาอยู่อ่ะตัวนี้ใครหาอยู่จัดไปนะครับสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้จากทางเพจนะถ้าดูทาง YouTube มานะครับก็เดี๋ยวสั่งมาทางโทรศัพท์มือถือนะครับใน ไลน์ ก็ได้นะครับหรือจะลิงก์ไปยังเพจก็ได้นะอ่ะตัวนี้นะครับ Tailwalk Elan นะครับ ทู นะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สวยงามครับของใหม่นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะ